อ่ะสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมอยู่กันที่ RAN MOVE เหมือนเดิมนะครับผมกับโบซาเช่นะครับผมก็อ่าคลิปนี้เนี่ยนะครับผมคือผมเห็นมันมีอ่าประเด็นนะครับผมในในกลุ่มเนี่ยนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องแบบ อ่าที่เวลที่บอทแร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเออนะครับผม เพราะว่าผม บอกก่อนว่าส่วนมากอะที่คนเขาอ่า drop แร่กันเนี่ยก็จะไปแบบท่าเรืออะไรอย่างงี้กันใช่ไหมนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูอ่าสถานที่อ่าเก่าแก่นะครับผม <laughs> คือถ้าเกิดใครเคยเล่นแรงจริงในสมัยแบบยุคแรกๆอ่ะนะที่ที่มาอ่า drop แร่เนี่ยพวกพลอยแดงพวกขัดเงาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะหนีไม่พ้นไอ้หัวไอ้ตัวหัวล้านถูกต้องไหมเออนะครับที่อยู่ในสถาบันนะครับผมทีนี้เนี่ย RAN MOVE เนี่ยนะครับผมเขาก็มีอ่าไอ้ monster ตัวนั้นอ่ะมันก็ drop เหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากไปอ่าบอทนอกโรงเรียนเนี่ยเวลาช่วงประลองช่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเออมันจะมีแบบคนคอยป่วนเด็กอะไรอย่างงี้อยู่แบบมากดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจริงๆจะไปว่าเขามันก็มันก็พูดลำบากนะเพราะว่ามันเป็นระบบของเกมถูกต้องไหมเออทุกคนก็ต้องแบบเอาตัวรอดกันเอาเองอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงประลองสถาบันอะไรอย่างเงี้ยคือ นั่นแหละมันก็แล้วแต่คนนะพูดลำบากนะครับผมเรื่องเรื่องนี้ผมก็ขอผ่านแล้วกันนะครับอ่ะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดใครแบบว่าอ่าอยากปลอดภัยนะครับผมในโรงเรียนครับมันมีมันมีแต่ละโรงเรียนเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีอ่าตัว monster เนี่ยที่ drop แร่อยู่แต่ผมบอกก่อนว่ามันไม่ได้ drop ง่ายขนาดนั้นนะเพื่อนๆนะครับผมอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวผมพาไปดูสถานที่นั้นกันนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในอ่าโรงเรียนนะครับผม เอ็ม พี นะครับผมก็คืออยู่ที่หน้าห้องสมุดนะครับผมโอ้โหนี่นะครับห้องสมุดนะที่ผมอยู่นะครับผม อ่านะครับหรือถ้าเกิดใครหาไม่เจอก็กด เอ็ม ขึ้นมาก็ได้นะครับผมอ่านี่นะครับทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าเขาฟาร์มแร่กันยังไงครับจริงๆเพื่อนๆน่ะคือมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปเอาแบบตัวที่มันเลเวลสูงๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าต้องไป ยืนแบบท่าเรือให้ไหวยืนเขตวินาศให้ไหวอะไรเงี้ยครับผมห้องสมุดก็เป็นตัวเลือกอีกทีอ่าอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่จะมาในสายฟาร์มแร่นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับผม นี่นะครับ monster ตัวนี้เลยนะครับผมหัวล้านนะครับ ก็จะมีคนที่เขาปล่อยบอทอยู่นะนะครับผมเออเนี่ยนะครับในห้องเนี้ยนะครับผมแล้วก็ปล่อยบอทได้นะครับเนี่ยเนี่ยกับตัวเนี้ยนะครับผม เออนะครับแต่ว่ามันผมบอกก่อนว่ามันไม่ได้ drop ง่ายนะเพื่อนๆนะครับ เออ โอ้ย โทษทีเพื่อน ผมไปกดผิดนะผมไปกดโดนปุ่ม บัตรส้มเฉยเลยอ่ะเนี่ยนะครับผมเนี่ยก็จะมีคนเขามาปล่อยบอทเนี่ยวิ่งบอทกันอยู่นะครับผมแต่ที่เขาใช้พระเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งคือ เราเวลาเราตั้งบอทอะนะครับผมเราสามารถแบบเอาใจแดงเข้าไปอยู่ใน skill buff ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับผมเนี่ยเขาก็เลยตั้งตี้กันคนนึงก็เป็นตัว buff อะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่นะคือผมผมก็ไม่รู้รายละเอียดเรื่องบอทนะนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวเองก็ไม่เคยบอทนะครับผมก็อันนี้แค่มาแนะนำสถานที่สำหรับใครที่ไม่อยากไปบอทนอกโรงเรียนนะครับผมเสี่ยงการโดนกดหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับผมก็มาบอทกับตัวหัวร้านนี้ก็ได้นะครับผมเออประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเป็นแต่ละโรงเรียนเนี่ยมันก็จะมีห้องเนี้ยอยู่นะครับผมก็ต้องไปปล่อยบอทแยกกับคนอื่นเขาเอานะ นะครับ เอออ่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมก็ต้องแยกกันแหละนะครับเพราะว่า <laughs> มันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้อะคนเขาก็มาฟาร์มกันนะครับผมเออเนี่ยเห็นไหมขัดเงาเนี่ยน้ำยาเนี่ยน้ำยาขัดเงาอย่างดีเห็นไหมเนี่ยนะตกอยู่เนี่ยเห็นไหมที่เมาส์ผมชี้เห็นไหม เออนะครับผม เนี่ย drop แล้วนะ ประมาณนี้แต่ต้องใช้เวลานะครับเออแล้วก็ขออ่าเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบอทอะนะครับมันจะอยู่ได้อะหนึ่งชั่วโมงมันจะหลุดนะเพื่อนๆก็ต้องเข้ามาตั้งใหม่นะครับผมส่วนการตั้งบอทเนี่ยลองย้อนกลับไปดูในช่องผมแล้วก็ลองหาดูนะครับผมแนะนำวิธีการปล่อยบอทไปแล้วนะครับ อ่าโอเคแล้วก็อ่าอีกเรื่องนึงนะครับอีกเรื่องนึงเนี่ยคือระวังเวลาเราปล่อยบอทเนี่ยตัวเราอ่ะมันจะวิ่งเลยมาห้องข้างหลังเห็นไหมเออเด็กหลังห้อง <laughs> นะครับเนี่ยไอตัวพวกเนี้ยมันจะไม่ค่อย drop นะเออก็พยายามตั้งบอทให้มันอยู่จากโซนหน้าๆไว้แล้วกันนะครับผมตัวหัวร้านอ่ะนะนะครับผมแต่ว่าก็ ก็ต้องใช้ความอดทนหน่อยนี่ผมบอกก่อนมันไม่ได้ drop ง่ายนะครับผมเออมันไม่ได้ drop ง่ายนะครับ นะครับเนี่ยคนที่เขามาปล่อยบอทกันเขาก็เปิดหลายน่าจะหลายจอแหละนะครับผมก็ต้องแย่งกันนะครับผม นะเพราะว่าผมมองว่าเรื่องการแย่งกันตีอย่างเงี้ยผมว่ามัน เราทุกคนใครที่เคยเล่นแรงยุคเก่ามันก็เคยผ่านช่วงนี้มาแล้วมั้งใช่ไหมที่แบบวิ่งตีตัวนี้แบบหาพลอยแดงอะไรไปขายกันอ่ะเออนะครับผม ในในแรงจริงอ่ะนะยุคยุคแรกๆอ่ะนะครับผม อ่านะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ก็มาแนะนำอ่าเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมโอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมอ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ